ที่เป็นเจจิดังทางสารคาม เคยอยู่ด้วยกัน หลวงตาเป็นเจ้าวาด เคยกราบโยมด้วยกัน กราบไอ้ป้อม ก็อาจารย์นี่แหละบอกว่าอย่าไปเรียกไอ้ป้อมนะมันจะบาป ต้องเรียกท่านป้อม กูก็ท่านป้อมไปด้วย <laughs> โยมท่านป้อมนี่เป็นโยม ไปนั่งฟังธรรมท่านป้อมเนี่ยอยู่เป็นเดือน พระในป่าเนี่ยเขานำมารวมกันหมด สมัยนั้น โอ้ยป้อมมันเทศเนี่ยอัศจรรย์พันลึกมาก แล้วเราคิดอะไรเนี่ยมันรู้หมด ขยับตัวยังไม่ได้แทบขี้แตก มันดักหมด เข้าใจไหม มันถึงมีเกี่ยวพันไปถึงครูบาอาจารย์หลายองค์ เพราะว่าจะเอาไปให้ครูบาอาจารย์ รับรอง นะ ทีนี้กูเนี่ยเป็นคนหารถไป รถเก่ากูไม่อยากให้นั่ง เพราะว่าพระอรหันต์เขาว่ามันเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นโยมนะกูเป็นพระ <laughs> กูก็ไม่อยากให้พระอรหันต์นั่งรถเก่ากูก็อยากหารถใหม่ๆ แล้ว เมื่อก่อนมีน้องสาวมันออกรถใหม่4 ประตูสมัยนั้นฟอนเทียออกใหม่ๆนิสสันโอ้โหป้ายแดง กูก็เลยไปหา เขาให้รถมือสองมาไม่เอา กูอยากให้มึงได้บุญพระอรหันต์ได้นั่ง นะกูต้องเอาคันป้ายแดงเนี่ยบอก หลวงพี่บ้าไปแล้วเหรอมันว่ามันหวงรถเอาไปมามันไม่ให้ทั้งสองคัน <laughs> เอาไปมาก็เลยได้ใช้รถไอ้ นิสสันคูเป้ เก่าๆอ่ะ เขาเอามา ถวาย ทีนี้ก็ทำไงอ่ะ ก็ไปกัน พระอรหันต์เป็นคนขับ ท่านป้อม <laughs> กูก็นั่งกับอาจารย์สุเทพข้างหลังอาจารย์สมัยก็นั่งหน้า อะไรจะเกิดขึ้น มึงรู้ไหม เวลาสมาธิมันเข้าสมาธิตอนขับรถอยู่วางพวงมาลัยเลย <laughs> โอ้ตื่นเต้นมาก <laughs> จริงๆหัวโนหัวแตกกันหมดแหละ ใช่ ไปหาหมดแหละ ตอนนั้นว่าจะไปหาหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวก็ หลวงตาบรรจาท่านก็กำลังทำพระป่าช่วยชาติใหม่ๆท่านก็ไม่อยู่วัดทีนี้ก็ต้องตีกลับมา หาหลวงปู่สมัยอยู่สว่างแดนดิน มาหาหลวงปู่สมัยหลวงปู่สมัยก็เกี่ยวเคี้ยวจะมาก็เล่าแต่นิทานให้ฟัง ก็กลับมาก็นึกถึงหลวงปู่แสงนั่นแหละมันถึงมีเรื่องถึงหลวงปู่แสง หลวงปู่แสงอยู่วัดไก่คำอำนาจน่ะมึงคิดดูสิ จากอุดรมาอำนาจ จากสกลมาอำนาจเนี่ย โอ้โหคนขับรถก็พระอรหันต์ วันดีคืนดี เหยียบคันเร่งปล่อยพวงมาลัย เอา <laughs> ฮะ แล้วรถมันไม่วิ่งตามทางโค้งแล้วมันก็วิ่งลงไปอ่ะ ดีแล้วรถมันเก่ามันรถต่ำไงรถเล็กๆอ่ะนิสสันคูเป้นิสสันซันนี่อ่ะ ฮะ มันก็ไปคาอยู่ตามคันนาน่ะ <laughs> หัวโนกันหมดแหละ ก็ไปถึงนะ <laughs> มาถึงหลวงปู่แสงหลวงปู่แสงเทศเรื่องรูบัวสี่เหล่า ยังไม่ได้เข้าวัดเลยไอ้ป้อมหาย หายจากความเป็นอรหันต์ ถามอะไรก็ไม่รู้สิเนี่ย ขาดทุนน่ารู้เลยกู <laughs> ฮะ เนี่ยพูดถึงเรื่องเก่าๆ โอ้มันไม่ตลกนะ คนนี้นั่งในรถอ่ะ แล้วรถมันวิ่ง60 70 80อย่างเงี้ยมันวางพวงมาลัยอ่ะ มันบอกสมาธิล็อก <laughs> แล้วตีนก็เหยียบคันเร่งอยู่ <laughs> โอ้ยมีอะไรแปลกๆอ่ะนักภาวนาเนี่ยเนาะ เอากรรมฐานต้องบ้า ต้องเลยบ้า เลยตาย เห็นไหม